เสียงไผหอนวะ
ให้แผ่เมตตาให้เป็ดหน่อยได้ไหม เป็ดนี่เอา
ไปย่อทางพู้นนะเป็ด <laughs> คือต่อแล้ว มาโยกพี้เจ้ นี่นะ นี่นางงามนี่ อย่าฟ้าวให้เจ้มาย่อ บ่ได้จบได๋
โหดร้ายทารุณ
เออ
เฮ้ย เอาผู้ชายมาแต่ไส
อ๋อ
ผู้ชายผ่านก่อนโยก
อ๋อ อ๋อ โอ้ กูคักท่านี่แหละ เออ เออ
บ่ ยก
สิให้ไผขึ้น
ยก เอายก ยก
เอาวางเอาก่อน วางเอาใส่ท้ายรถก่อนแหละ
เอาสิแบกพี่เจ้
เอาหัว เอาหัว
แล้วบอกปากเนาะ
เป็นจังได๋
เอาไอ้ยกทับกล้องนะ
ใส่เจ้ให้คุ้มนะมื้อนี้นะ ซื้อสิไปไสเกาะ
มาตามหาตั๊กแตนอยู่เมืองพี่น้องเอ้ย
ตั๊กแตนกอไผ่นะบ่ ตั๊กแตนกอไผ่นะบ่ เขียวน่ะ
สิไปไสต่อบัดนี้
ล้างมือค่ะคุณแม่
<laughs> ป๊าดโตเจ้ คันหน้านะ แก๊สคือหลายแท้
เป็นตาย่านเนาะ
หวาดเสียวนะ
เขาส่งก่อนฮักก็แล้วที่นี่เราไป
อ๋อ จนสวดโลดแม่
แถวบ้านเฮาก็มาเริ่มใช้ถังแก๊สหลายเนาะ
แม่น ใส่หลาย
เดือนหนึ่ง 50-60 บาท
ป๊าดโต
เฉลี่ยมื้อละ 2 บั้งนะ ได้ขาย
50-60 บาท
ได้ขายมื้อละ 2
เขาเจ้าใส่นั่น
สุดนะ
อยากเสร็จ
เสร็จนะ
อยู่นอกเทศบาลก็มี หากบ่หลาย
ยังจะเข้าตลาดอยู่มื้อ
ในเทศบาลนี่หลาย
เข้าตัวนี้
ตลาดของกินมันก็มีแต่ตัวนี้แหละ อยู่เทิงมันบ่ค่อยมีของกิน
อยู่เทิงน่ะ อยู่พุ้นได๋ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เหลือเท่าไหร่
600 กับ 20
อิหยัง
ให้แล้วมึงบ่ทันเลิกโรงเรียนแล้วโรงเรียนเอง
ไง
<laughs> อิหยัง อิหยังอันนั้นนะ
ไปดู เสือนะ
มาดึงเม็ดสิดอก
เอาผู้ชายเห็นเออโอ้ย จักอิหยังของเขาดอกสองคนของ
ก็บอกให้ซื้อกระบอกลืมหนึ่ง
ไป
บ้านกระบอกไฟ
อยู่ใส่ มาความหน้า
ไก่เด้อไก่เด้อ
เอา หิวไปแบบนั้นเลยติ ปาด
ก็บ่ได้ขายขายบ่เบิดเสียมาต้ม
เอา บ่ได้ซื้อมื้อนี้ ตัวใหญ่ดีเฮ้ยสะออนเด้อ
ปลาคอพี่น้องปลากายตัวใหญ่
ปลากราย
มันหัก
นี่ตัวใหญ่ๆนะ
เอาตัวยัง
ตัวใหญ่เด้
จะสิซื้อหยังมื้อนี้
สะออนเด้ออน
เรียกกระพง
เจอปลาข้ออีกแล้วท่านผู้ชม
ปลาคอพี่น้องกิโลละ200
แม่นบ่
60มื้อนั้นก็ซื้อ
50,000 กีบ
ฉันต้องการปลาข้อ
เอาเบิดแล้วบ่ซื้อมื้อมันน่ะ
เบิร์ดนั่นแหละสิเหลือ
มีแต่บ่มาตลาดนี่มีแต่ไปตลาดอื่น ตลาดเทิง
มาแต่ยามมื้อเช้าเด้บ่ค่อยมายามแลง
มาซื้อเด้อปะนาง
ออบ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 ฉันออนซอนเห็นแล้วฉันอยากได้อีก
เจ้าได้ยังกิน
ซื้อแม่แต่เจ้าบ่ได้ซื้อซอยข่อยแต่หึง
เพราะมื้อนั้นก็มาซื้ออยู่ไผสมาขายแทนเจ้า
ต่อลูกต่อ
ไผมาขายแทนเจ้ามื้อนั้นน่ะ
ไม่ถูกไก่ไก่
เออมีผู้มาขายแทนเจ้าไปซื้อไปแล้ว ซื้อทั้งปลาซื้อทั้งกบ เอาปลาให้แหน่
เออมื้อนั้นน่ะเราบ่ได้มา ผู้ใดมาแม่เราบ่ ที่เราซื้อปลาคอ2 โลบ่มื้อนั้น
อันจังโลมัน
ปลาขอน่ะเอาโลหนึ่ง โอ้ยเอาคือตัวใหญ่แท้
เอาตัวกลางๆ
เอาตัวน้อยพี่นะ
เอ้ย
ออนซอนเลยพี่น้อง ปลาคอนึ่งมะนาวอ้าว
ปลาคอหน้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ปลาคอหน้าบ่หรือปลาคอเลี้ยงเอ้ย
โอ้พระเจ้า
หยุด บ่เอาเด้อตัวนั้นนะ
นี่
บ่เอา เอาให้ผู้ใหม่โลด
อืม
ไม่ซ้อนะ เอ้ย นคร หนาวมึง ฮอดโลแล้วบ่จักหั้นนะ อย่าลืมใส่น้ำให้เด้อ เฮ้ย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 แนวตักมี <laughs> มาไหลจับปลาบัดนี้มันใช่ไหมนี่ฮะ เท่าไหร่ก็200นะ โอเค200 200พี่น้องเอ้ยใส่น้ำให้นะแม่ อ่ะโปรโมทกบเนี่ยเจ๊ โปรโมทกบ
มีกี่กบมีประโยชน์
ปลาข้อละ
หน้าตายิ่งก็กบอีก
ปลาข้อ ไพ่เลี่ยงอ่ะถามก่อนไพ่เลี่ยง
วันนี้เปลี่ยนกันจะบ่าวไก่เลี้ยง แต่ว่าเจ็บท้องหัวใจ
อืม อืม อ่ะเบิ่งเขาดีอย่าบอกว่าเขาใส่ยังลงไปในน้ำนะเบิ่งดีอยู่ อืม
พญาเสน่ห์
อืม เขาใส่ยาผิดซะ <laughs> ปรากฏบ่
มันบ่ได้เปลี่ยนกัน
อีหยังอันนี้น่ะ นกหยัง กระโดดนกกระทานกขุมมันคือตัวใหญ่แท้วะ ฮะ ว้าวอีหลี มันแม่นอยู่นกกระทา
แม่นก็ซื้อ
เจ้เบิ่งดูเจ้มาเบิ่งดู มันแม่นอยู่นกกระทา
แมน
ว้าวอีหลี ขายตัวเท่าใด
เอาอ้ายฉันเลี้ยงอยู่ฉันเคยเห็น
ฮะ เออ
โตบ่ได้ซื้อพี่น้อง
ตัวละ 13,000
13,000 กับ50 บาท
เกือบ50 บาท40
อืม
อ้าวไอ้ผึ่งดำมันยังออกอยู่บน
มันมาออกอีกรอบหนึ่ง
นอก
ตั๊กแตนไผ่เขาว่าแซ่บ
ตั๊กแตนเจ้
ตั๊กแตน
นางงาม
ตักแตน
บอกกินนี่คือมา ไปเฮ้ยไปเบิ่งหมูทำบุญนะเขาจะเอาหมูนะ อันสิ่งที่อยากได้นะเขาจะเอาหามเบิร์ด หามซื้อ หามเอา
นี่ฉันก็ซื้อมาเมื่อหนึ่งแซ่
เออเขากินแล้วแซ่บ
มาสับปะรด
สับปะรด
สับปะรด
เอาไม่ขาคายกับบ่จัก มา โอ้ย
อยู่บ้านฉันก็มี
เออ
ในเฮือน
บ้านฉันก็ปลูกนี่
บ้านฉันก็ปลูกเป็นหมากจ้า
บ้าน อันนี้นะ
จ้าสีขี
<laughs>
สี ม่วง เด้หมู
เอ้ยมาเงาะคืองามแท้
อ้วนมานี่สดสด
บ่ลำไยคือโซดบาทนี้
ซีมเนี่ยบ่จ้า
ที่มันเริ่มที่
ซิมแล้วต้องซื้อ
เอามื่อนั้นเขาเขาซื้ออีตลาดนอกมันนั่น
15,000 นี่มันเด้อ
เจ้ลูกสาวเจ้าเนาะ
ทีมเราต้องซื้อ
คือกันกับแม่เอาอย่างพวกลูก
เพราะมันสด
ไปเบิ่งหมู โคตรอะไรเนาะสูนี่
แสดงว่า
คือบ่ซื้อในบ้าน
เอาตำสไก่นั้นเออ <laughs> ชื่อยังเกาะ
ในบ้านผมบ่สร้างไว้
ฮะ
ขึ้นไปแล้วครับมันนี่ บ่เห็นเขารอบบ่ายแต่เก่าเขาบอกว่าทีนี้รอบ
นี่จะ หมูอหย่าง
แต่เก่าหมูมัน
หมอมันก็ปกตินั่นแหละ เฮ้ยเอาพริกแดงนะเฮ้ย พริกแดงแน่
นี่ป่าสด
เอาตัวนี้มันถ่ายอยู่บ่
เด้เพิ่นขายอยู่นี่
มันถ่าย
5,000
5,000เลย
บ่กุ้งนี่โลเท่าไหร่บ่ แม่ค้ากุ้งโลเท่าไหร่
เอาของไทย
เจ้า
ๆแม่นี่
เออ
เอารถเนี่ยเอารถ เอาจะเอาอะไรก่อน
เอา
ยิบใส่
เจหันหน้ามาพี่ <laughs>
หมูจ้าหมูกินแล้วสวยกินแล้วรวยนะจ้าเชิญเข้ามาเลยเข้ามา
ร้านนี้ร้านเดียว
ร้านอื่นก็บ่แซ่บ
<laughs>
ฮอดแล้วบอก เลยนะฮะ
เลยก็แถมด้วย
เอามันพอดี ขยันขาดทุนสักแถมเอาเส้น2 โล
มันเท่าไหร่สักขีด
เลยเอาแสนหนึ่ง
โลเท่าไหร่ไหมครับ โล50 10,000
ปกติ ปกติโล50แมงวันเท่านั้น
โล150 เนาะ
ให้ตายเถอะท่านผู้ชม
มันถูกโลละ ถูกโล150บอก
พุงอีเหน่าเนี่ยก็โพดโพ
จะตีราคาเงินบาทคิดแล้ว
อืม อืม มันแอบเขมวพุง
บ้านเฮานะเขา150 บาท
150 บาท
หน้าตานางซีเรียสมาก
กำลังเถียงกับแม่ค้า
<laughs>
เที่ยงตัวฉันไปตัดเฉื่อยพวกร่อนไงพวกเธอน่ะ
เอา ฮะ เฮิงบ่ได้
อัน50ตอนละ50เนาะ ปานนี้ฉันจ่ายเงินกีบ ก็50,000 มันก็ซ้ำนี่เลย
เอา อืม
เอาใจแม่
มันมีแต่กุ้งอันนี้บ่ เออ เฮาดอกมีกุ้งน้อยนำ
500แสน แบบไปห้อง
แม่นแล้วว่า
อ่ะ แต่ก็
สิไปเฮ็ดแนวใดกินอะนะ หมูกระทะบ่
เราไม่ไปหาให้กิน
หลาน
อ้าวแสดงว่าคุณแม่บ่กินเนื้อสัตว์
แม่เลี้ยงหลาน
<laughs> แสดงว่าคุณแม่บ่กินเนื้อสัตว์
เนื้องัวไม่กิน
อ๋อกินแต่เนื้อหมู
หมูก็เป็นบางครั้ง
คือคึกคืนใช่ไหมฝั่งเนี่ย
น้องไม้จ้าน้องไม้จ้า
นะฮะ
หน่อไม้ครับ
สองถุง
หน่อไม้หน่อไม้พี่น้อง
ทงเท่าไหร่นี่
ถุงละ20 บาท 5,000 กีบ ถุงละ20 บาท
5,000 กีบบ่
สนใจบ่จ้า
กูบ่ซื้อ ข้ามไปซื้อยา
งามบ่ล่ะมันบ่งามสีเมียได้
ซื้อยาไปให้เฒ่าพ่อกิน เอาหยัง
เอาไปใส่ต้มจืด
ปลาข่อฉันอย่าให้มันตายนะ
นางงาม พวน
<laughs> ไปพูน ย่าง
Go home.
อืม
You just go home.
อืม จิกเข้าไป เธอได้ยังไงวะ หึ คือมีน้ำจิ้มนำ
โอเค จะซื้อแบบใด ว่า
ฮะ
ซื้อบ่ข้าวต้มมัดเนี่ย
โอ้ข้าวต้ม
จ้า
มัด17อันแบบนี้เลยค่ะ
อีหยังจ้าพี่น้องให้เดาจ้า
ฮะ บ่
อีหยังสั่น
อันมัดนี้นะ
กระบองเพชร
โอ้กระบองเพชร
เออมันจะได้สองถุงนะถุงละห้า
กระบองขี้ย่างหรือขี้ตกเนาะนี่เนาะ
มันก็เอาแบบนี้นี่ ถุงละห้า
โอ้
ไม่เอา
อันนั้นไม้ใต้อันนั้นนะ
โอ้จะจุไฟเขาอันนั้นนะ
ไม้ออยไฟไม้ออยไฟพี่น้อง
ก่อไฟนะ
พุงมึงหะนะ
ไม่ค่าแล้วมึงรู้มันใหม่หรือว่าใหม่
<laughs> ลองจูดมึงก็ตี
เอาไฟมาจูดแล้วผมดูใหม่อยู่บ่
เพราะมันเป็นใหม่น้ำมันเนาะ
ไม่สนไม่มันเลย มันสด
เอา
มาพบเขาออกกันเนาะทีมงาน
สวัสดีจ้า
บ่าวไก่จะได้ยังไง
บอกท่านผู้ชมสิ ที่ทักทายกันกับเจ้าของรถเมื่อกี้นะ
ผัว
หัวหน้าดี
ผัวนี้รีด
บรรดาผัวทั้งหลาย โอ้ย
นางสวยต้องยอมรับนะจ๊ะนางสวยแล้วก็รวยมากนะคะ ทุกที่ต้องมีผัวของนางจ้ะ
อืม
ลูกพระที่รอดค่ะ
เออ
ห้ามที่ไปใจ
ไอ้ไว้เด้อลูก
นะ แม่จะเคยเปียก
ตื่นกระเทยลูกก็จะตื่นกระเทยพี่น้อง โอ้ยกูลอย โอ้ย
อันน่ะหักอะไรเด้อ นี่น่ากิน
จากล่าเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ได้ยังแน่ลูกชิ้น
มีลูกชิ้นกับหมูจ้า2 โลลูกชิ้นกับ
เจ้าเพจ กินดิบหรือกินอันสำเร็จ
17,000 กีบเนาะ
กินดิบ
เจ้าจะไปกินดิบบ่
17,000
<laughs>
ฉันบอกกินดิบ